กินข้าวกับปลา ปลานิลนึ่งนะคะ ปลานิลนึ่ง กับข้าวเหนียว นึกอยาก ผักกวางตุ้ง แล้วก็ผักขึ้นฉ่าย เห็ดชิโมจินะคะ นี่ ข้าวเหนียว น้ำจิ้มยายน้องทำเป็นน้ำจิ้ม จิ้มแจ่ว ใส่น้ำปลาร้า ใส่เปรี้ยวๆ นี่ ใส่ต้นหอมเยอะๆ ไม่ได้ใส่หัวหอมแดงนะคะ ใส่ใบต้นหอมเยอะๆ ข้าวเหนียวจัดไปจัดไป ปลานิลนึ่งนะคะ อากาศยังเย็นอยู่นะคะ น้ำจิ้มรสชาติอร่อยเช่นเดิม กวางตุ้งอ่อนๆ ยายน้องก็พยายามกินรสบ่ค่อยจัดปานใดนะคะ เผ็ดเผ็ด เดี๋ยวดูซิ ปลานิลนึ่ง ปลานิลนึ่ง ปลาเขาก็สดอยู่นะคะเพื่อน น้ำจิ้มยายน้องแซ่บ อยากกินผักเยอะๆ ผักกวางตุ้ง ขออนุญาตใช้มือนะคะ ต้องเป็นข้าวเหนียว น้ำจิ้มแซ่บเสย หอมข้าวคั่ว ยายน้องกินกับข้าวเหนียวนะคะยายน้องก็เลยบ่ได้ใส่ ถ้วยใส่ซ้อน กวางตุ้งนี่แซ่บอ่ะ กวางตุ้งห่อ กวางตุ้งเปื่อยดีแล้วอ่อนด้วยกวางตุ้งคำใหญ่เลยคำใหญ่ ผักนึ่ง กวางตุ้ง เข้ากันนะคะ กวางตุ้งกับปลานึ่งเข้ากันเลย น้ำจิ้มจิ้มแจ่ว อร่อยอีกต่างหาก นัวนะคะน้ำจิ้มจิ้มแจ่วยายน้องใส่ปลาร้าด้วย แซ่บเสย กวางตุ้งกับอัน น้ำจิ้มอันนี้เข้ากันเฉย แซ่บๆค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมคลิปยายน้องจนจบนะคะเพื่อนๆค่ะดังปังเริ่มนะคะทุกคน